คลิปนี้ที่หลายๆคนรอว่าแต่ใครรอวะก็มีคนรอแล้วกันคือการยกล้อคือมันไม่ได้เท่อะไรนะผมแล้วก็อีกอย่างนึงมีแต่อันตรายทั้งนั้นนะครับผมก็คือถ้าพลาดมามันอันตรายทั้งนั้นแหละทุกคนเกี่ยวกับรถนะครับผมก็นั่นแหละทุกคนคือตอนผมฝึกเนี่ยมันก็นานแล้วนะผมฝึกตั้งแต่อายุแบบโหเด็กๆเลยตั้งแต่ป.5
Okay.
ป.6 จนตอนนี้ผมอายุ 23 ปีนะครับผมคืออันนี้คืออยากแนะนำไว้ก่อนว่าถ้าพลาดมาเนี่ยคือคุณต้องเจ็บตัวแน่นอนสำหรับคนที่จะฝึกเนี่ยอย่าลืมนะครับผมคุณต้องมีถุงมือเสื้อแขนยาวนะครับผมแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบคือผมเตือนแล้วนะถ้าพลาดมามันเจ็บแน่นอนทุกคนถ้าใครไม่ชอบแบบคือไม่ชอบจริงๆอ่ะอย่านะครับผมอย่าเพราะว่าผมพลาดมาเยอะแล้วก็คือผมรู้ไงและนั่นแหละทุกคนก็คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่ได้ยุยงส่งเสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็คืออยากดูผมก็ถ่ายให้ดูแบบเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมอันนี้ผมเตือนแล้วนะพลาดมาเจ็บครับผมก็ นั่นแหละทุกคน กราบสวัสดีคนดูทุกคนนะผมก็ เหมือนเดิมเปิดคลิปในบ้านนะผมก็มีคนคอมเมนต์มาเฮ้ยเบื่อแบบมีแต่เปิดมุมเดิมๆคือ <laughs> จะให้ไปถ่ายมุมไหนผมถามหน่อย เดี๋ยวเห็นปะบ้านผมมีอยู่แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยมีมุมแค่เนี้ย แล้วคือผมเช่าบ้านอยู่เนี่ยคือผมเช่าหลังเดียวนะผมไม่ได้แบบไปเช่าแบบหลายหลังนะคือแบบแค่ไปเปิดในห้องนอนนะเอารถเข้ายากมันเอารถเข้าไปยากพี่ อันนี้คือพี่ต้องเข้าใจนะแบบให้ผมไปทำร้านอย่างงี้มันก็คือเครื่องมือมันก็มีไง อันนี้ต้องเข้าใจนะพี่นะก็นั่นแหละก็สำหรับคนที่ โหคลิปที่แล้วเราทำอะไรวะไล่สเตอร์ล้อแม็กนะ
ไลสเตอร์
ไล่ยังไม่จบแล้วมีคนขิงใหญ่เลยผมไล่สเตอร์นี้นี้ก็อีเบอร์ที่น้องๆแนะนำมานะผมมันคือบางทีมันยึดไม่ได้ทุกคนเพราะว่าอย่างผมเนี่ยหนักเกือบ70นะผมจะไปให้ไปใส่สเตอร์เล็กๆเนี่ยมันวิ่งไม่ได้หรอกทุกคน อาจจะได้แต่กว่าจะมาโอ้นู่นนะประมาณ10ไฟแดงนะผมก็เดี๋ยวค่อยไปไล่กันแล้วกันก็ผมไม่ค่อยเก่งนะครับเรื่องไล่รถแต่ถ้ายกล้อ ก็ได้หมดนะที่ไม่จบแล้วมาถามว่าพี่ใส่สเตอร์อะไรแล้วแบบยังไงคือ ถ้าผมไม่ตอบผมขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าผมได้ถ่ายให้ดูแล้วแล้วก็แนะนำให้แล้วนะผมก็คือพยายามสุดๆและจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะเป็นคลิปยกล้อเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะกอดูแต่ตอนยกล้อนะเขาจะไม่มาดูแบบเวลาผมนั่งสาธยายอะไรแบบนี้เพราะว่าถามว่ามันน่าเบื่อไหมมันก็น่าเบื่อครับผมแต่ถ้าคุณไม่ดูบางทีช็อตที่ผมแนะนำไปอ่ะคุณไม่เห็นแล้วคุณมาถามแล้วผมไม่ตอบเนี่ย
ใช่
ถ้าคุณมาว่าผมหยิงมัน
<laughs> มันไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นเรื่องของคุณละกันครับผมก็ผมช่วยไม่ได้นะก็คือผมจะใส่เป็นสเตอร์เดิมสเตอร์หลังมาจากศูนย์นะครับผม เนี่ย มาจากศูนย์เลยพอแล้วมึงไม่ต้องมาอะไรขนาดนั้นหรอกก็สเตอร์หลังมาจากศูนย์37ฟันข้างหน้าผมจะใส่เป็น 14นะผมก็คืออันนี้คือสเตอร์มาจากศูนย์นะเบอร์14ก็สำหรับคนที่ยกไม่ขึ้นเนี่ยแล้วเครื่องคือไม่ได้ modify อะไรนะครับผมก็พยายามนิดนึงก็อันนี้คือผมอยากจะแนะนำพยายามนิดนึงถ้าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ครับผมก็นั่นแหละทุกคน คือถ้ามันง่ายมันคนที่อยากทำมันก็ทำกันได้หมดแล้วทุกคนก็พยายามนิดนึงเพราะว่ากำลังเครื่องเราเนี่ยคือมันไม่มีแรงส่งเหมือนแบบว่าเฮ้ยแบบพวกรถทำลูกทำชักนะผมอันนี้คือสำหรับคนที่อยากยกนะผมก็อยาก ผมก็เลยอยากถ่ายให้ดูสำหรับคนที่อยากดูนะครับผมเอาจริงผมก็ไม่ค่อยอยากไปยกหรอกเสี่ยงโดนจงโดนจับอีกแล้วผมโหมันไม่มีที่เล่นนะถ้าอยากดูยาวๆเดี๋ยวผมจัดให้นะผมคลิปนี้นะก็พยายามดูให้จบแล้วกันครับผมถ้าคุณกอแล้วแบบ คือกอแล้วอย่าถามแล้วกัน <laughs> ถ้ากอแล้วก็อย่าถามนะผมก็นั่นแหละทุกคนก็สำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยมุมกล้องมันอย่างนี้อย่างนี้ก็คือผมให้น้องผมถ่ายนะผมเขาอาจจะถ่ายไม่ได้ดีเท่าตากล้องนะผมคือแบบคือถ่ายกันเองนะคืออาจจะไม่ได้ถ่ายดีเท่าแบบตากล้องหรือตัดคลิปแบบ
ใช่ แบบโปรอ่ะแต่แบบเราทำกันเองอ่ะนะ
แบบมือโปรอ่ะเข้าใจไหม ถ้าดูไม่ได้ก็ต้องดูนะครับผม <laughs> ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคืออยากดูอะไรผมก็พยายามทำให้ดูแล้วนะครับผมก็โอเคเรื่องสเตอร์เนี่ยใครๆเขาก็เปลี่ยนได้นะผมแค่อยากจะแนะนำว่า ถ้ารถสเตอร์หน้าเนี่ยรอบมันจะจัดขึ้นนะครับผมคุณจะไปได้ยังไงของคุณก็แล้วแต่นะผมแต่ผมเน้นทดสเตอร์หน้ายืนจากของเดิมนะผมเน้นทดสเตอร์หน้าลงยิ่งลงยิ่งจัดนะครับผมก็หรือว่าถ้าจะยืนจากสเตอร์หน้าเนี่ย ถ้าคุณอยากจะยกล้อให้เพิ่มสเตอร์หลังรอบมันจะได้จัดขึ้นนะผมโอเคเดี๋ยวมันจะนานนะผมเดี๋ยวจะไปยกล้ออีกก็ผม warp ไปที่ยกล้อเลยกันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผมโอเคไป
โอเคผมจะให้ดูทรงรถก่อนนะผมก็คือทรงรถก็คือจะเดิมๆเลยผมถอดแค่กระจกแล้วก็ที่ครอบโซ่นะผมก็คือโซ่สเตอร์ผมบอกแล้วว่าของเดิมล้อแม็กด้วยออกจากศูนย์ ก็คือ คงสภาพเดิมนะผมจะได้แบบว่าเอ้ยไม่ต้องอ้างว่าเอ้ยล้อมันเบาล้อมันหนักนะผมอันนี้คือจัดให้เลยเดิมๆฝากช่องไว้เราอะ
ฝากก็ได้ครับ
ช่องอะไร
ลาเต้เลสซิ่งครับผม
นี่อ่ะ ค่าฝากช่อง ฝากกูฝากกล้องด้วย ก็สำหรับคนที่อยากฝึกนะครับผมก็อย่าลืมนะ ถุงมือเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าผ้าใบนะครับผมเวลาพาดมามันจะไม่เจ็บมากนะครับผมก็จะยกยาวๆให้ดูสักรอบนะคือจะให้ดูแบบว่าแบบพวกรอบอะไรเงี้ยคือมันไม่มีรอบนี่แหละหนึ่งอย่างนะครับผม <laughs> คือมันไม่มีรอบบอกสำหรับคนที่ดู MX เนี่ยจะชอบถามนะผมว่ายกรอบเท่าไหร่ ข้างหลังไม่มีครับโล่งๆนะ ยกให้ยาวๆให้ดูสักรอบนะ สับเกียร์อันนี้คือยกต่อเกียร์นะ <laughs> ประมาณนี้ครับผม4เกียร์ตอนขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะงงนะผมว่ายกยังไงอ่ะผมจะลองขึ้นให้ดูนะผม พวกนี้จะไม่เหมือนคลัตช์มือเกียร์ไหนมันก็ดีดขึ้นได้เลยถ้ารถมีกำลังนะครับผมเนี่ยอย่างเกียร์2เนี่ยไม่ขึ้นนะครับผมมันจะไม่ขึ้นเหมือนคลัตช์มือนะ เนี่ยต้องลากจากเกียร์1ทุกคน ไม่มีรถ อันนี้คือลากจากเกียร์1นะ ลากงี้ทุกคนพอมันตึงไม่ถึงกับรอบตัดไม่ถึงกับรอบตัดนะทุกคน ห้ามตัดเด็ดขาดถ้ารอบมันตัดเนี่ยมันจะขึ้นน่ากลัวทุกคนก็ให้ลากประมาณนี้แหละแล้วก็สับ เห็นไหมมันก็ขึ้นเลย เนี่ยสับ สับ เห็นปะ คือมันง่ายมาก ค่อยๆเล่นไปทุกคนอย่ารีบนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่รีบต่อเกียร์อันนี้ผมไม่แนะนำเด็ดขาดถ้ารีบต่อเกียร์ คือมันจะล้มง่ายทุกคนผมบอกเลยว่าเวลาต่อเกียร์รถจะกระชากแล้วแบบคือมันมีแรงกระชากกลับหลังอ่ะเข้าใจปะ อ่ะสำหรับเกียร์2ผมจะเล่นเกียร์2ให้ดูเกียร์เดียวนะครับผมก็สับเกียร์เดียว เห็นไหมเกียร์2ก็เล่นได้เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องคือแบบคืออย่าเพิ่งข้ามระดับนะผมเอาเกียร์2ให้มันสุดก่อนเอาเกียร์2แบบคือมันเลี้ยงได้ยาวอยู่แล้วทุกคน นี่แหละประมาณนี้ทุกคนคือมันง่ายมากเว้ย <laughs> ทำไมทุกคนอยากดูผมก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะยาวๆแล้วกันนะสักรอบ แล้วต่อเกียร์ล่ะต่อยังไงก็แต่ละรอบนะครับผมสำหรับแต่ละเกียร์ถ้าเป็นเกียร์2ขึ้น3เนี่ยคุณสามารถสับได้เลยเพราะว่า เกียร์ต่ำเนี่ยกำลังมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมถ้าไปเกียร์3เกียร์4สเตอร์เดิมรถเครื่องเดิมๆคุณต้องลากนะครับผมก็คือต้องลากให้รอบสูงๆแล้วค่อยสับนะครับผมเกียร์4นะไม่งั้นร่วงประมาณนี้ครับผมแต่ถ้ารถคุณแบบว่าเป็น6 6 5คุณสับได้เลยขึ้นปุ๊บสับ3สับ4คุณอยากสับกี่เกียร์ก็สับไปเลยครับผมเหมือนเอ็มนะเอ็มผมเป็น57ชักเดิมนะผมก็คือ ยกแล้วสับได้เลยไม่ต้องรอนะครับผมไม่ต้องรอรอบให้มันตึงนะประมาณนั้นครับผมพยายามอธิบายแบบว่าให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนแต่อันนี้คือจะได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วนะครับผม อีกรอบแล้วกัน ตกหลุม พยายามหัดที่ที่แบบว่าแบบเป็นทางไปนาหรือว่าเป็นทางโล่งๆนะครับผมอันนี้คือผมไม่แนะนำนะจริงๆนะคือผมไม่แนะนำแล้วผมก็ไม่อยากมาทำคลิปอะไรแบบนี้ด้วยเพราะมันอันตรายนะครับผมแล้วก็ คือผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะ นั่นแหละ ฟังเสียงรอบนะตึงๆ สับ <laughs> ตรงนั้นมันเป็นหลุมว่ะ อีกรอบอีกรอบ นะ สับ พอตึงใช่ไหมตึงปุ๊บเฮ้ย <laughs> ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เวลาเวฟไอเนี่ยถ้าน้ำมันไม่เกินครึ่งถังนะครับผม มันจะทำให้ล้อฟาดลงอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคือเวลายกแล้วมันตัดครับผมก็นี่แหละทุกคนประมาณนี้แหละ ถ้าน้ำมันไม่เกินครึ่งถังนะเวลายกไปยาวๆเนี่ยมันจะชอบตัดลงเลยนะก็คือล้อฟาดลงเลยเหมือนเมื่อกี้โอ้โหตกใจหมดเลยนะครับผมก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะผมก็ไว้เพียงเท่านี้นะผมก็สำหรับใครที่ยังสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเพราะว่า คือถ้าคอมเมนต์มาเนี่ยผมพยายามตอบทุกคนอยู่แล้วครับผมก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็คลิปนี้ก็ชิวๆครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผม